ในการตั้งค่าการทำงานของเว็บไซต์ จะเป็นการกำหนดสถานะในส่วนต่างๆของระบบเว็บไซต์ ซึ่งเป็นการทำงานหลักๆของระบบ เช่นสถานะของเว็บไซต์ว่าจะเปิดหรือจะปิดการเข้าถึงของผู้ชมว่าเป็นสาธารณะหรือไม่การป้องกันต่างๆ เช่นรูปภาพข้อความเป็นต้น หรือการตั้งค่า landing page ตามเทศกาลนะครับแล้วก็มาเช็คดูโครงสร้างของรูปแบบเทมเพลตที่เราเลือกใช้รวมถึงการตั้งค่าภาพสไลด์นะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับเมนูนี้นะครับ ที่เน้นเป็นกรณีพิเศษก็คือเรื่องของ Meta Tag ซึ่งจะเป็นเรื่องของการทำ SEO นะครับ การใส่ Meta Tag ตรงนี้มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ติด Google นะครับ ซึ่งจะมีคำอธิบายการใช้งานต่างหากนะครับ แล้วก็ในการตั้งค่าต่างๆเนี่ยจะรวมถึงการตั้งค่าลิงก์ที่เป็นแบบอย่างนี้ครับ เป็นข้อความแทนเป็นค่า ID ซึ่งการทำงานตรงนี้จะมีคำอธิบายไว้ให้นะครับ รวมถึงการทำ redirect 301 เป็นภาษาอาจจะเป็นภาษาทางเทคนิคนิดนึง แต่สรุปง่ายๆก็คือมันมีผลทาง SEO นะครับ รวมถึงการเพิ่มภาษากรณีที่เว็บไซต์เรามีมากกว่า1ภาษานะครับ อย่างตัวอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ผมเพิ่มเป็นภาษาจีนเอาไว้นะครับ แล้วก็เรื่องของการบล็อก IP ต่างๆเป็นต้น สถานะของระบบต่างๆที่อยู่ในการตั้งค่านี้คือระบบที่เป็นในการควบคุมป้องกันของตัวเว็บไซต์ทั้งหมดซึ่งเป็นระบบหลักนะครับ ซึ่งจะต่างจากเมนูอื่นๆจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องข้อมูลในส่วนต่างๆนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งก็จะมีการอธิบายวิธีการใช้งานของแต่ละหัวข้อแบบที่เราเห็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตัวไหนเราจะใช้หรือไม่ใช้อย่างไร เราสามารถศึกษาวิธีการใช้งานจากลิงก์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ